เกมนี้มันกดวิ่งไม่ได้เรื่องมันเศร้าตรงนี้แหละ
ไม่ยากไม่ยากพี่นี่มืออาชีพ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งแค่เดินก็เร็วกว่าผีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอัพ patch มาใหม่ผีเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่พี่โน้ตตอนอัพมาใหม่ผมยังไม่ได้เป็น survey เลยพี่ เขาบอกผีโหดขึ้นอะไรก็ไม่รู้
อืม ฮะ
อ๋อผีมันกระจอกขึ้นพี่พูดอย่างนี้เออ
อ๋อแล้วไปผมเข้าเกมมาแล้วมา
เออ เออผี
ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผีล็อกประตูได้นะ
โอ้ยผีมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ใช่ไหมเอ้ยเต้พูดดีว่ะ
มีเทียบอะไรมาใหม่ไหมมันเหลือเยอะอะ
เจอนี่จะ ไล่ตบเลยอะ
เฮ้ย
ภารกิจไล่ตบผี วันนี้นำทีมโดย
พี่ออกของให้เราสองคนลุยบ้านผีดีกว่าพี่นั่งดูเอา head camera ใส่บนกล้องบนหัวเราสองคนดีกว่า
<laughs>
เออดีไหม
ได้เลย
เจ๋งไหม ซ้อมซ้อมให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่โน้ตพี่ก็ใช้ย่อยนะพี่เคลี้ยง
ดูเลเวลพี่ก่อน
พี่ขว้างปุ๊บทิ้ง
ดูเลเวลพี่ก่อนน้อง
204 แล้วพี่
น้องอย่ามาหมิ่นพี่เกมนี้ เกมเนี่ยมันถิ่นพี่ดูเลเวลพี่ก่อน
โอ้ my god
แล้วพี่จะไปดูจอเลยนะพี่เวล204
เออ
มาแล้วกว่าจะมา
โอเค ฟังนะเต้ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าเราต้องทำภารกิจหาประเภทผีก่อนสืบดูว่าผีเป็นประเภทอะไรโดยการเก็บหลักฐาน
ว่าไงพี่
และมี objective ให้ทำ4อัน ไม่ต้องเล่นฮูลาฮุกกันแถวนี้ลูก
<laughs>
ภารกิจของเราก็คือใช้ไม้กางเขนปราบผี
ครับผม
อันที่2ชิบหายแล้วมีคนใดคนหนึ่งในทีมภารกิจใหม่นี้เพิ่งเคยเห็น Member of your team escape หนีจากการที่โดนผีฮันหรือผีล่านั่นเอง
ไม่กอด
ไอ้ภารกิจนี้ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ EMF ตรวจจับวิญญาณได้ผีชื่อมาร์ค มาร์ติเนสนะครับผม ตอบสนองต่อ คนที่ชอบแยกเดี่ยวเดี่ยวคนเดียวจะเจอดี
อื้อหือ ไอ้มาร์คเล่นกูแน่วันนี้
สามอันกด
โอเค
ไปเต้อย่าไปกลัวเต้
เปิดประตูรถแล้วนะ
บวกเลยผมนำเลยเนี่ยผมบวกเลย
เออเอาเลยเอาเลยจัดหมานจัดหมาน
พี่เอาไฟฉายปากแดงมาให้ไงน้องได้ไม่ก็น่ากลัว
หยอกหยอก
บ้านหลังนี้มีผู้ตายชื่ออะไรนะมาร์คมาร์ติเนส
ใช่เดี๋ยวเราจะไปจัดการไอ้มาร์คกันนี่
พี่เปิดประตูบ้านแล้วนะน้อง
เจอกันครับ
ได้เลย
ได้
หนึ่ง
ครับวันนี้
ได้เลย
สอง
โอเคปิดพี่กลับมัน
ประตูบ้านต้องกดดันค้างนะ โอ้โหเสียงแม่งข้างในใช่เลย
อืม
เห็นกระดูกไหมเอากล้องถ่ายรูปมาไหม
บรรยาก
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บต้องเอากล้องมาถ่ายรูปก่อน
มีป่ะเต้
เอามาเอง
มีพี่
ไปหาหลักฐานกันอื่นๆต่อไป เต้ถือมี
อ้าวไม่
F ไปเลยเดี๋ยวพี่ไปหยิบกล้องมาแป๊บ
<laughs> เต้อยู่กับพี่เต้เดี๋ยวถือไม้กางเขนไว้พี่ถือไม้กางเขนไว้
<laughs> อยู่ด้วยกันเขาห้ามอยู่คนเดียวไอ้ผีตัวเนี้ย
เออพี่ถือไม้กางเขนไปแล้ว
อยาอยาอยา
ไปเดินหากันก่อนมันมีเวลา2 นาที อย่ายืนออกันหน้าบ้านหาไปห้องไหนมีปฏิกิริยามีเสียงดังมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันน่าสงสัย
ใช่ เออเต้มาตามพี่มาก็ได้
เราเรียกว่าเหตุการณ์ที่ผีเริ่มออกอาการ
อุ้ย
ทำไมเราไม่เปิดไฟอะพี่
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่โอเค หายกระดูกแล้ว
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเปียโนอ่ะ ตึงครั้งหนึ่ง
จริงเหรอ
ถ้าพี่ฟังไม่ผิดนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาไอ้นี่มาก่อนอีกอันนึง Spirit Box เอาไว้เดี๋ยว
พี่ภูมิมาดิเราต้องอยู่ด้วยกันพี่
เช็คไงเช็คไงว่ามีอะไรมั่งอะไรเงี้ยเออ
อุณหภูมิในบ้านประมาณ20องศา ไฟนี่มันอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะ13องศาแถวนี้แป๊บนึง11แป๊บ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 
ครับ
พี่ว่าพี่เจอละ10เต้เต้ไอเต้เดินมานี่เต้
<laughs>
มาพี่ผมอยู่ข้างพี่เลยไม่ต้องห่วงผมสิงร่างพี่อยู่
เปิด
ผมสิงพี่ตอนเนี้ย
เต้เต้พี่ว่าแถวนี้เต้แถวนี้เลยแอดเฮีย
ตรง เปียโนป่ะพี่เปียโนป่ะลองได้ไหม
ให้ผมทำอะไรพี่ตรงเนี้ย
ถือ EMF ไว้ถือ EMF ไว้
ไม่พี่
999เป็นโนเป็นโนไม่เป็นโนทางเดินทางเดิน
ทางเดินเหรอครับ ผมวางกล้องไว้ไหนดีวะเนี่ย
โอ้นี่แหละโรยเกลือโรยเกลือแปดแล้วแปดแล้วโรยเกลือโรยเกลือ
เลิกเกินเลิกเกิน
พี่มันวางกล้องเอ้ยไม่มีเกลือแฮะผมไม่ได้เอาเกลือมา
นั่ง
นี่
อ๋อ
ย่อๆกด F
ผมเลยอยู่เลยอยู่
มันหมุนกล้องไงพี่โน้ต จำได้ปะ
หมุนเมาส์กลางปะ
ก็เมาส์กลาง สู้ๆน้อง
โอเคพี่ ผมเลยเกลือแล้ว
พี่เอา EMF มาสื่อวิญญาณอ๋อพี่มือวาง
เฮ้ยโอ้โห มันจิ้มมันจิ้มเปียโนใส่หลังผมเลยตะกี้
เป็นโนเหรอ
ใช่
เต้เดินที่เป็นโนดิเต้ ปิดเปิด EMF คลิกขวาให้มันปิดเปิดติดติด
เฮ้ยไอ้มาร์คเล่นเราแล้วพี่
โอเคแถวนี้แน่นอนแถวนี้แน่นอน
ดังพี่ดังดัง
เจอแล้ว กี่ขีดกี่ขีดกี่ขีด
สองพี่สอง
โอเคแสดงว่าอยู่นี่เดี๋ยวไปเอา EMF มาโอ้ยรอยเท้าอยู่นี่รอยเท้าอยู่นี่ มันเดินอยู่แถวนี้เดินแถวนี้
เฮ้ยไอ้มาร์คมันเล่นเราแล้ว
ที่รถก่อน ไปที่รถก่อนไปที่รถก่อน เดี๋ยวพี่จะให้มาจัดการคุยกับมัน โอเคนะ เต้เต้เต้
ครับผม
น้องทำหน้าที่ดีแล้ว น้องเอา EMF มาให้พี่น้องเมื่อกี้ขึ้นกี่ขีด
สองพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ถือต่อให้เห็นกล่องนี้ไหม
ใช่เหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้กล่องนี้กล่องคล้ายวิทยุเนี่ยอันนี้
โอเค
อ่ะถือยังเต้
โอเค
คลิกขวา มันจะมีเสียงซ่าไหมหรือกดตัว F เนี่ยแหละ
ได้มี รู้สึกแบบว่าเรียกชื่อแบบว่าอย่า
<laughs> ภาษาอะไรอะ
มาร์คมาติน
อันนี้
มาร์ติเนสปะ
มาร์คมาติเนส
มาร์คมาติเนส
I love you forever very ver ver ver
ไปพูดอย่างนี้น่าเป็นโน
ใช่
โอ้หน้าเป็นโนเลยเหรอพี่
ใช่พูดอย่างนี้น่าเป็นโนเลยนะ
เอ้ยมีใครเอากล้องมายังเตรียมถ่ายรูปอ่ะ
พี่ภูมิ
ภูมิเอาอะไรมาบ้างอ่ะภูมิไม่เอากล้องตัวนั้นดิกล้องตัวนั้นเป็นกล้องวาง กล้องตั้ง
ผมยังไม่ได้วางเลยตอนแรก
เอาไปเข้าไปวางเข้าไปวาง เดี๋ยวเตรียมมาถ่ายรูป
ไม่วางอะเดี๋ยวผมจะบุกเดี่ยวเข้าไปพี่ เต้ทำเสียงไหมอะ เงียบๆดิ
เราพูดออกมา
พี่ภูมิโดนแน่
อย่าพูดอย่างนั้นเต้ โอ้โหระดับพี่แล้วเต้โอ้สบายชิวๆเห็นป่ะ โอ
ดีมากดีมาก
้ ไอ้มาร์คมันกลัวพี่ไง
เอาเรื่อง
ไอ้มาร์คมันกลัวพี่เดี๋ยวพี่ไปเอา กล้องถ่ายรูปแป๊บ
เดี๋ยวภูมิต้องถ่ายรูปนะหรือพี่ถ่ายรูปดีวะ
ครับผม
พี่ถ่ายรูปดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราถือ UV ดีกว่า
ได้ครับได้พี่เคลี้ยงลงพื้นเลยครับ
ได้เดี๋ยวเราถือ UV เราถือ UV
แป้งอบเนยโรยเกลือ
ต้องไปหาหลักฐานพวกรอยนิ้วมือนะตามประตูตามเป็นโนเนี่ยอ่ะถือ UV ข้างบนไฟ UV เดี๋ยวพี่ต้องถือรูปไปเล่นเอง
แป้งอบเนยโรยเกลือ
อ่ะถือ UV ไว้นะ
ได้ครับ
เจอรอยนิ้วมือบอกด้วย
ตามกันมา
ซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยไฟแดบ
วิไอ้มาร์คมันเอาจริงแล้วว่ะพี่ <laughs> ไอ้มาร์คมันเอาแล้วว่ะ เดี๋ยว
เดินลงไป เดินลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวก่อน
เดินลงไปข้างล่าง
หันกลับมาทำไมทุกคน
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายไฟถ่ายที่เท้าไว้ถ่ายที่พื้นถ่ายที่พื้นปิดไฟปิดไฟถายที่พื้นถ่ายที่พื้น
โอ้ยนี่มืออยู่นี่ มืออ่ยู่นี่ครับ ที่พื้นไม่มีครับแต่นี่
ไม่มันมีรอยเท้าอยู่ไงพี่จะถ่าย
เนี่ยถ่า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 ย
อ้าวกล้องอยู่ใครอ๋อพี่โน้ตเหรอ
พี่ถ่ายละ
ถ่ายตรงผนังด้วยพี่
นี่ฮะประตูพี่โน้ต
มีรอยมือไหมตรงไหนตรงไหน
มีประตูฮะ
อันเนี้ยได้หลักฐานอันดับแรกเรียกว่า fingerprint นะครับ
เอ้ย วันนี้อยากเจอหน้าไอ้มาร์ค
เราต้องเอ้ย freezing freezing มีควันออกปากเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อน
อุ้ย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 
ไปเปิดเครื่องปั่นไฟ
มีควันออกมาครับ
เมื่อกี้ผมเข้าไปดูตะแก พี่ไอ้มาร์คไม่ได้เขียนอะไรนะพี่สมุดปกติเลยอุ้ย พี่ผมได้ยินเสียงเท้า ตึงเดียว
ไหน ไหน
ปิดประตูก่อน
ไหน
ถ้าไฟฉายกระพริบมันละเอ้ยมันเปลี่ยนที่ของตู้ปั่นไฟเหรอแป๊บนึงนะ
ขวาพี่
เจอปะ
ผมไม่ได้ดู map ด้วยแฮะ
ชิบหายละ
เออไม่มี
เฮ้ยเต้อย่ารีบเดินดิโถ่อยู่ข้างหลังก็อยู่ต่อไปสิ
รีบอยู่รอด้วย
<laughs> ไม่หมายถึงว่าอย่ารีบเดินสิอยู่ข้างหลังก็อยู่ต่อไปดิ
น้อยละ พี่สับสวิตช์ละเปิดไฟละ เต้
อุ้ย
โอเคพี่
เปิดพูดงี้
เปิดแล้ว กดตัวอะไรนะพี่
Are you here กด B ค้างด้วยพูดว่า Are you here
Are you here
เดี๋ยวใครปิดไฟใจเย็นภูมิอย่าเพิ่งปิดไฟแกล้งเต้มัน
อุ้ย Are you here?
Where are you
Where are you?
Give us a sign
Give us a sign.
เอาใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ผมไม่ได้ปิดนะอันนี้
มันดับไฟมันดับไฟนี่มันดับไฟ ข้างล่างข้างล่าง
ไม่ตอบ
ไปสับสวิตช์กัน
พี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
2ที EMF 2ที
เฮ้ย
มันจะปรากฏตัวแล้วระวังด้วยเดี๋ยวพี่ไปสับสวิตช์ไฟก่อน
ปิดเครื่องแล้วรอด้วยเลย
ไฟที่มันออกล่านะ
เอ๊ะ
อุ้ย
5 ขีด EF 5 ขีด
ไปจบแล้ว <laughs>
ยังไม่จบยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อ๋อเอาได้ใช่ไหม
ต้องมีรูปติดจากบ้าน ยืนหน้าบ้านก่อนลมพลก่อนลมพลก่อน หลังจากนี้คือของจริง
หืม
กด J กด J ตอบก่อนตอบก่อนผีชื่อบัญชีเนี่ยแหละเล่นกับมือโปรอย่างเงี้ยมันก็จะมาเร็วนิดนึง
บัญช
กินน้ำเลย
ี
ผีคือบัญชีนะตอบยังตอบยัง
ตอบแล้วครับ
เรียบร้อย
โอเคหลังจากนี้ก็คือภารกิจ หาตังค์เพิ่ม เข้าไปถ่ายรูปซึ่งพี่อ่ะเอาของทุ่มทุนให้น้องๆแล้ว น้องๆต้อง เข้าไปถ่ายรูปแล้วล่ะ
พี่ภูมิ
เฮ้ยโอ้โหเต้อยากแย่งจากมือพี่เลยเหรอเนี่ยอยากถ่ายก็ไม่บอก
กล้องคนละอัน กล้องบนรถไหมกล้องข้างในมีอันนึงนะกล้องอยู่ตรงนั้นอีกอันนึงเต้เต้ไปไหนเต้เฮ้ยเต้กลับมาก่อน เออพร้อมยัง
ไปพี่ภูมิจัดการ let's go
เวลาผีมามันเปลี่ยนแผนนะเข้าไปในแล้วแอบหลังในห้อง
โอ้ยเดี๋ยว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 
เวลาผีมามันเปลี่ยนแผนนะเข้าไปในแล้วแอบหลังในห้อง
โอ้ยเดี๋ยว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 แม่จ้า
ยังของปลอมของปลอมไอ้เต้มันแกล้งไอ้เต้มันแกล้ง
โอ้โหพี่ดอนผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นถ้าผมบอกเลย
เต้มันแกล้งใจเย็นๆ
แม่จ๋าแล้ว
โอเคไหม เต้คำพูดจะให้ผีออก show yourself โอเค
Show yourself
show yourself โอเคเข้าไปได้ข้างในข้างในข้างใน กด B ค้างเข้าไปข้างใน
พี่ภูมิ
อะไร
พูดหน้าเป็นโน
let's go
โช โนโชโนโช
Show yourself
เฮ้ยเต้
ใจเย็นมันยังไม่ออกผีมันเล่นแบบ normal normal ผีไม่ดุมาก
Show yourself
ออกของแล้ว สู้ๆนะครับน้องๆ
พี่ภูมิไป
เดินเข้าไปดิ
เดี๋ยวเลยพี่
มันฟังไทยรู้เรื่องเปล่าวะ
มันฟัง
Show yourself show yourself
เฮ้ยอย่างนั้นไม่ออกหรอกต้องพูดดีๆอย่าพูดเล่นกับมันดิ
เออได้ ได้
Show yourself yourself
ผีนะไม่ใช่เพื่อนเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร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 
อะไรอะไร
อะไร
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไรเต้อะไร
ถอยมาทำไม
ผมตกใจผมซ้อมตกใจไว้
เฮ้ยอันนี้มันกระพริบไฟของจริง เดินไปก่อนเดินไปก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ พี่
Show yourself show yourself ไอ้เต้
ผมอยู่ห่างๆไม่ต้องห่วงเฮ้ยไฟกระพริบกระพริบกระพริบ
ไม่คือแล้วพี่จะตายแล้วเต้หัวพี่มันเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
นี่แหละเห็นพี่ไหม ฮัลโหล
เฮ้ยเบง เฮ้ย
อะไรอะไรถ่ายรูปอะไร
มือมันลั่นไปเองพี่โน้ตอยู่ดีๆประตูมันก็ปิดแก
เฮ้ย ต้องดูมืออาชีพเราจะเข้าไปละ เต้ดูนะเต้ถือกล้องคนละอันเต้
Show
ผมไม่มีกล้องพี่
ไปไหนแล้วเต้
yourself
เต้กล้องอยู่บนนู้นกล้องอยู่บนเขียงเต้
อ๋อ
อ๋อ
Show yourself มันช้าจังวะพี่โน้ตมันป๊อตเปล่าวะ
ตามมา
Show yourself hello my friend
Give us a sign. Show yourself. Mark Martinez. Are you here? Are you here?
พี่โน้ต
วะฮะว่าไง
ผมรู้แล้ว ผมว่าต้องอยู่คนเดียวว่ะมันถึงจะโผล่มา
Are you here? เดี๋ยวก็มาต้องรีบ Hello Mark Martinez.
เฮ้ย
Where are you? Where are you? Hello Mark. Hello
Show yourself Mark Martinez
Mark Martinez. ชื่อถูกไหมวะเดี๋ยวดูให้
มาร์คมาติเนต
มันชื่อมาร์คเฉยๆหรือมาร์คมาร์ติเนส
มาร์คมาร์ติเนสครับ
มันมาร์คปะมาร์คถูกแล้วเนาะ
มาร์คมาร์ติเนสใช่ครับพี่ Show yourself Mark
แต่ต้องอยู่คน เดียว เอาปิดไฟ
ไอ้มาร์คไอ้
เต้เต้ไปปิดไฟเต้เต้ ช่วยเขาหน่อยเขาอยากเจอ
มาร์คมาร์ติเนส Show yourself ผมก็ไม่ได้อยากเจอพี่แต่เหมือนผมถูกเลือกไปแล้วเนี่ยดูดิเฮ้ย
มันหันวิ่งเลย
เฮ้ย
ประตูล็อก
วิ่งเต้ประตูมันล็อกวิ่งเต้วิ่งมันหันมันล่า
ไหนพี่
วิ่งไปไหนก็ได้หาห้องแอบ
วิ่งไหน
หาห้องแอบวิ่งลองวิ่งทุกคนวิ่งวิ่ง
ช่วยด้วย
วิ่งอยู่พี่ถ่ายรูปไงอะ
ไอ้กูน่ากลัวเลย เธอ เฮ้ย
อย่ามาทางนี้ไอ้ที่อื่น
พี่โน้ตพี่ก็ต้องเปิดให้น้องๆอยู่ด้วยเนี่ยพี่พี่ให้น้อง
ไอ้ที่อื่นอย่ามายุ่งกับพี่
พี่โน้ต
ไป
ปิดประตูปิดประตู
ไปที่อื่น
โอ้
ไปที่อื่น
โอ้
มันไม่ร้องแล้วพี่
ไปออกได้รูปไหมได้รูปไหม
ผมว่าฮะ
พี่ภูมิ ได้ปะ
โคตรน่ากลัว เต้
เจอไหมเจอรูปไหมได้รูปไหม
พี่โน้ตไปไหนโคตรไวเลย
ว่าพี่มืออาชีพบอกเอ้ยเรื่องเห็นขอให้บอก
โอ้โห ไวชิบหาย
เข้าใจยังทำให้พี่ถึงไม่ตาย
เฮ้ยผมเห็นมันแต่ผมไม่ได้กดถ่ายอะเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวดูรูปก่อน ถ่ายอะไรกันมาถามจริง
ผมว่า
ถ่ายอะไรกันมา
ผมเห็นเพดานบ้านมันสวยดีผมเลยถ่ายมาเยอะเลยพี่
ไหนดูรูปหน่อยสิ
ไม่มีติดผีเลย
ไหนรูป
เพดานบ้านมันสวยดีนะเต้เนาะเราถ่าย
ถ่ายอะไรกันมา
ใช่
ใช่ไหม บ้านมันสวยดี
ดูนี่ พี่หยิบมาแล้วหนึ่งข้าง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เมื่อกี้ผมก็เล่นอยู่สองมือแต่ตอนออกไปเล่นในมือเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
มันล่ามันหันมันหันมันหัน
ด้วยมาตามผม
ไม่รู้แล้วใครกู
ดี ตามผมเร็วเร็วดีมันเฟส
อยากห้องเดียวกันหมดสิวะ
พี่โน้ตพี่โน้ตหนีน้องคนนี้ไม่ได้นะพี่พี่โน้ตต้องเปิดประตูให้น้องเข้าไปด้วย
ไอ้หยวกน้องเวนจะเปิดประตู ผีแต อีน้องเวน โอ้ยเปิดประตูทำไมพี่ตายเลย
เปิดประตูไงวะเปิดไงอะ
เปิดประตูทำไม
เปิดพี่บูเปิดแล้วออกไปแล้วออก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 
พี่ตายแล้ว
ออก ออกนี่พี่บูเปิดประตู ออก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 
ตายเลยเห็นไหม
ออก
เปิดประตูทำไม
ออก
ตลกว่ะ ไม่ไหวว่ะ
ออกเลยพี่จะอยู่ทำไมออกไปดีกว่าไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ย
ได้รูปไหม
พี่จะเอารูปพี่เหรอ
ได้รูปไหมเนี่ย
ใครถ่ายอ่ะใครถ่ายอ่ะ
เมื่อกี้ใครถ่ายไม่มี โอเคเราได้สูญเสียพี่โดนไปแล้ว
เออ ดูมันทำดูมันทำ
กดปิดรถไงวะปิดรถปิดรถ
เฮ้ยรีบจังวะ
ที่ประตูได้เลยกลับบ้านกลับบ้าน
ไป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 
เออลืมถ่ายศพพี่ มันจะได้ค่าประกันพี่ได้ไม่เสียของ
ไม่ทันแล้วพี่
เรียบร้อยพี่